มีร็อกสตาร์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ชีวิตย่อมมีหนทาง แต่หนทางของเซราโตซอรัสนั้นเต็มไปด้วยขวากหนามและก็เขี้ยวเล็บ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่านักล่าเหยื่อที่แข็งแกร่ง รวมถึงพวกเดียวกันที่มองคุณเป็นขนมขบเคี้ยว พวกมันต้องต่อสู้ดิ้นรนเป็นอย่างมากเพื่อให้เติบโตและก็เอาชีวิตรอดไปในโลกที่โหดร้ายแห่งนี้ ชีวิตที่ปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็ก พวกมันจะทำแบบนั้นเรื่อยๆ เพื่อความอยู่รอดโดยไม่เกี่ยงวิธี และนี่ก็เป็นอีกครั้ง ที่หนทางของชีวิต นำพามันมาเจอกับขวากหนาม และมันไม่ใช่แหนม <laughs> หนาม <laughs> คิดถึงแหนมตุ้มจิ๋ว และมันไม่ใช่หนามธรรมดา มันคือหนามที่ติดก้อนเนื้อขนาดหกตัน หนามที่มีไว้เพื่อปกป้องร่างกายใช้เป็นอาวุธ และสยบนักล่ามานักต่อนัก แต่ทุเรียนมีหนามชั้นใดข้างในมันก็ย่อมอร่อย ก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ที่เราจะล่า ถ้าเราล่ามันได้แกะหนามมันได้ เราก็จะได้กินของอร่อยข้างใน กูพูดอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นด้วยแล้วก็พากไปด้วยสดๆ อันนี้จะเป็นคลิปที่ผมพากทับ เพราะว่าผม ไม่ได้กะว่าจะเล่นแล้วก็อัดคลิปไงแต่ว่าผมอัดคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานเฉยๆเผื่อเจออะไรที่แบบเจอแฮกเกอร์หรือว่าเจออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอัดไว้แต่ว่าเผอิญว่ามันได้ช็อตเด็ดมาก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะครับ จะเป็นยังไงก็ ไปรับชมกันเลย หลังจากที่ผมได้ตามเสียงในป่าอยู่นานสองนานนะครับผมก็ได้มาเจอกับสเตโกซอรัส มันร้องเสียงดังอยู่ครั้งหนึ่งนะครับและผมก็ตามเสียงมันมา ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างมากเพราะว่าการร้องเสียงดังเนี่ยมันจะทำให้นักล่าตามเสียงมาได้นะฮะ เป็นการระบุตำแหน่งของเรา ระบุพื้นที่ที่เราอยู่ ซึ่งอาจจะร้องเพื่อที่จะส่งเสียงเรียกเพื่อนก็ได้ แต่ไม่ฮะไม่ใช่แค่เพื่อนเราก็มาเช่นกัน และผมอยู่หลังพุ่มไม้นั่น ผมกำลังย่องเข้ามานะครับเพื่อที่จะ มากัดที่จุดสำคัญของมันก่อน และทันใดนั้น การล่าก็เริ่มขึ้น พอเรามาพิจารณาขนาดนะครับสเตโกตัวนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่มาก แต่ว่าอาวุธที่หางของมันนั้น ก็สามารถทำเราตายได้ในสองที ถ้ามันโดนจุดสำคัญนะ การที่ผมจะล่ามันได้นั้น ก็ต้องหลอกล่อมัน ทำให้มันเหนื่อยแล้วก็หาจังหวะเข้ากัด จะเห็นได้ว่าเราโดนตบหนึ่งทีครับหน้าจอนี่ แดงนะครับแล้วก็ชีพจรเหลืองเลย แสดงว่าอีกครั้งหนึ่งผมตายนะฮะ ตอนนี้ผมกัดเบาลงเพราะบาดเจ็บ เป้าหมายของเราครับต้องไม่ลืมว่าต้องทำให้มันเหนื่อย และก็ใช้แบคทีเรียในปากของเราทำให้มันอ้วกแตกให้ได้ โดยการกัดที่ลำคอครับจะทำให้มันอ้วกง่ายขึ้น อ้วกไวขึ้นนั่นเอง กัดจุดสำคัญนะครับ ผมจะเน้นกัดที่หัวนะ เข้าเป้า ผมจะไม่ยอมทำตัวเองบาดเจ็บอีกเพราะว่ามันหมายถึงชีวิต เข้าทาง ตอนนี้มันยังไม่อ้วก ผมกัดไปหลายทีแต่ยังไม่อ้วก ผมต้องทำให้มันอ้วกให้ได้ ให้ stamina มันลดมากๆและ stamina ของมันจะไม่รีนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะตบได้หรือเปล่านะครับมันยังไม่อ้วก กัดหัวไปหนึ่งทีอ้วกแล้ว stamina ต้องเหลือน้อยมากๆแน่ๆแต่ก็ยัง ไม่ชะล่าใจนะครับไม่ประมาทเพราะว่าถ้ามันตบเราอีกทีเราตายนะฮะ ทำไมเหมือนเล่นเกม Souls-like Souls-like เวอร์ชันไดโนเสาร์ นี่มัน Elden Ring ชัดๆ เพื่อความมั่นใจผมจะต้องกัดให้มันอ้วกอีกครั้งให้ได้ จะเห็นว่ามันใช้ปากต่อสู้กับเรานะฮะ นั่นหมายความว่า stamina ของมันอาจจะหมด หรือมันอาจจะหลอกเราก็เป็นได้เพราะงั้นต้องระวัง อ้วกสองครั้งแล้วฮะ แต่ผมก็ไม่ประมาทนะครับผมพยายามกัดโฉบแล้วก็หันตูดใส่มัน เผื่อมันหลอกเราไง มันหลอกเรานี่อีกทีเราตายอ่ะต้องระวัง ตอนนี้ผมก็เริ่มมั่นใจแล้วว่ามัน stamina หมดนะครับ มันเริ่มจะ มันจะหมดจริงๆอ่ะ มันมาหาน้ำนะครับ เหมือนพยายามจะลงน้ำ เราก็สแปมกัดเข้าไป แต่ยังไม่แลกนะ ไม่แลกเพราะว่าไม่ประมาท ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย แต่ผมก็เริ่มจะมั่นใจแล้วว่ามัน หมดจริงๆ และก็นั่นแหละฮะเราจัดการมันได้ เมื่อมัน stamina หมดนะครับมันจะมีแค่ท่ากัดนะสำหรับสเตโก ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจไงกลัวมัน เหลือ stamina ไว้นิดนึงเพื่อหาจังหวะตบผมนะครับผมก็เลยกัดหมุนตัวกัดหมุนตัวกัด แต่มันก็กัดเราไปเยอะเลยฮะ อันนี้ผมสำรอกโภชนาการเก่าออกมานะครับเพื่อจะกินของใหม่ที่สดกว่า ก็อย่างว่านะครับ เมื่ออาวุธร้ายของมันหรือว่าหางเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่าเราหลอกมันตบจน stamina หมด กัดมันจนอ้วกนะครับ เมื่อนั้น มันก็จะเป็นเกมของเรา เราจะเป็นคนคุมเกม แล้วก็ต่อให้มันใช้ปากเล็กๆของมันกัดเราขบเราครับ มันก็คงสู้ไม่ได้กับปากเราที่มีไว้สำหรับล่าเหยื่อครับมีฟันที่แหลมคม และนี่คือจุดจบของสเตโก อันที่จริงเนี่ย ถ้ามันไม่ร้องผมก็ไม่เจอมันนะ เพราะงั้นเวลาเล่นโซโล่ครับไม่ควรโวกเวกโวยวายในเกม ผมเล่นนี่ผมไม่เคยร้องเลยผมเงียบตลอด หลังจากที่ผมพักฟื้นร่างกายจนเรียบร้อย จนเราไม่บาดเจ็บ ทีนี้ก็ถึงคราวที่เราจะไปที่ซากเพื่อไปกินอาหารของเรา แล้วก็เติมโภชนาการให้ครบ ตอนแรกผมกินในส่วนสำคัญก่อนแล้วก็ค่อยย้ายขึ้นมา บนเชิงเขานี้เพราะว่าผมจะไม่แคมป์อยู่ซาก เพราะมันอาจจะมีนักล่าตัวอื่นมาจัดการเราได้ถ้าหากเราบาดเจ็บอยู่ และก็ต่อให้เราทิ้งอาหารนานแค่ไหนอาหารจะเน่าแค่ไหนเหลือแค่ซี่โครง แล้วก็สามารถกินได้ เพราะว่าเซราโตซอรัส เป็นทั้งนักล่าและสัตว์กินซากในเกมนี้ นั่นไงอาหารของเรายังอยู่ และซากยังไม่เน่า มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สองขีดครับข้างบนนะ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ สองขีดน่าจะหมายถึงไขมันนะครับตัว S เป็นโปรตีนแล้วก็สามจุดเป็นคาร์โบไฮเดรต นี่คือซากของเราครับซึ่ง ใกล้จะเน่าแล้ว พอมันเน่าปุ๊บมันก็จะไม่เป็นที่ต้องการสำหรับไดโนเสาร์ทุกตัวครับยกเว้นสายพันธุ์เรานะ ซึ่งจังหวะนี้เราต้องระแวงพวกเดียวกัน เพราะมันสามารถตามกลิ่นซากเน่ามาได้การกินก็จะเป็นการเติมแบคทีเรียในปากครับที่สำคัญ ในการต่อสู้นะ เห็นได้ว่าตรงหลอดกระเพาะอาหารครับจะมีสีเทาขึ้นมา นั่นคือปริมาณแบคทีเรียนะฮะ เวลาเรากัดมันก็จะ ปล่อยแบคทีเรียเหมือนมังกรคอมโมโดครับใส่เหยื่อนะทำให้เหยื่อ อาเจียนออกมา และเสีย stamina ตอนนี้เราก็เติมน้ำให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะสำรวจบริเวณนี้อีกว่ามันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ซ่านี้ก็ดองไว้นี่ ถ้าไม่มีอะไรกินหิวเมื่อไรก็แวะมานะครับเซไม่ใช่เขาไม่ได้จ่ายนะ บรรยากาศตอนเช้าในเกมโคตรดีแล้วก็มีซากตรงนี้ มันน่าจะเป็นซากเน่าที่มีตัวอะไรตายมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะล่าสเตโกเสร็จ สำรวจมาสักพักนะครับก็เริ่มจะถอดใจแล้วว่า มันคงไม่มีอะไรแล้วมั้งคงย้ายที่นะครับแต่ว่าหันหลังปุ๊บเจอเลยสเตโกซอรัสอีกตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนกันหรือเปล่ากับตัวเมื่อกี้นะ แต่ว่าตัวนี้ดูตัวใหญ่กว่า อันตรายกว่าแน่นอนนะครับ ตัวยังใหญ่ แผนเดิมนะครับคือล่อมันตบ ตัวนี้อาจตบเราทีเดียวตายนะต้องระวัง ถ้าโดนหัวหรือจุดสำคัญนี่อาจจะตายไปเลย โชคดีที่ไม่โดนนะเมื่อกี้ ถ้าโดนนี่กลางหลังอ่ะ มันพยายามจะมุดต้นไม้นะครับ หาที่ หาที่กำบังอะ อ้วกแล้วหนึ่งอะและผมโดนสวนมา อ่ะอันนี้เป็นไม้ตายของสเตโกนะคือเอาหัวจุ่มเข้าไปในหินหรือว่าต้นไม้และจะเอาหางออกมานะครับให้เราเข้าหัวไม่ได้ มันจะไปที่โคลนนะครับตัวนี้ เพื่อให้เราวิ่งช้า ถ้าเราวิ่งช้าในโคลนมันก็จะตบเราได้อะ ต้องกันไม่ให้มันไป ตัวนี้มันใช้ท่าไม้ตายนะครับ หัวจุ่มต้นไม้ เนี่ยผมไม่มีทางเข้ากัดเลยนะ แต่ว่าก็จะพยายามหลอกมัน จังหวะมันตบนะครับเราก็วิ่งเข้าไป จังหวะที่มันถอนหางเวลาตบเสร็จอะเราวิ่งเข้าไปกัดเลย มันจะไม่โดนเรา อย่างนี้เราก็สแปมได้แค่หาง เหมือนเดิมนะครับแผนเดิมล้อให้มันตบ จังหวะนี้ถ้าพลาดผมตาย มันจะไปโคลนให้ได้อะ เหมือนสแตมมันจะหมดนะแต่ผมไม่แน่ใจ ก็เลยกัดแล้วก็รีบวิ่งออกมา ไม่แลกเนี่ยเห็นไหมพอเราลงโคลนนะครับ เราจะเดินช้าไม่สามารถวิ่งได้ ถ้ามันมีท่าตบมันจะตบเราได้ จังหวะนี้ผมก็มั่นใจแล้วว่ามันไม่มีท่าตบ ก็เลยแลกไป ถึงการกัดของมันจะเบานะครับแต่ว่า มันก็กัดเราเจ็บนะ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากให้มันกัดผมเท่าไหร่นะ เพราะว่าเผื่อมี นักล่ามาเติมมาเพิ่มอะไรเงี้ยผมจะสู้ไม่ได้ไม่มีแรง ก็เลยพยายามที่จะ หมุนตัวกัดบ่อยๆเห็นไหมส้มเลยเมื่อกี้ ชีพจรเราส้มนี่ครับก็ถือว่าเจ็บมาก อ่ะเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ถ้ามันมี stamina เหลือนะครับมันจะสามารถตบเราทีเดียวได้ ตบลำตัวแล้วก็ตายตบที่โคนหางแล้วก็ตายนะฮะ แต่ว่าโชคดีที่มันหมดนะครับอ้วกไปสองทีอ่ะ งั้นก็สรุปนะครับถ้าสเตโก patch นี้อ้วกสองทีก็คือ มันจะหมด stamina นะแล้วก็สามารถจัดการมันได้ แต่ก็อย่าประมาทครับผมว่าเน้นให้มันอ้วกหลายๆทีไปเลย ยิ่งมีเป็นฝูงครับยิ่ง เรารวมฝูงกันเยอะเนี่ยก็จะยิ่งล่าง่ายมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังนะครับถึงสเตโกจะช้าแต่ว่ามันก็สามารถ one hit kill ทุกตัวได้ ยกเว้นเคนะ และนี่คือคลิปสั้นๆของเซราโตซอรัสนะครับที่ผมนำมาให้ดูนะ จริงๆผมไม่ได้กะว่าจะอัดเป็นคลิปนะครับคืออัดเล่นๆไปอ่ะแล้วเผอิญมันเจอแบบนี้ก็เลยแบบเออเอามาลงดีกว่า ก็เลยทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นนะครับ <laughs> พอเล่นอัดคลิปจริงๆเนี่ยหาไม่เจอนะก็ประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Super Thanks วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
One last kiss before the bliss, 'cause I would rather plunge and chase the night and let down the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.